สวัสดีค่ะมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งของวันจันทร์วันนี้ค่ะพาชมแบบเดียวกันรุ่นเดียวกันกับเมื่อคลิปของวันนี้นะคะก่อนนี้ก็พาชม Toyota Hilux Revo ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเป็นตัว J เกียร์ออโต้นะที่สำคัญเกียร์ออโต้ค่ะเรียนเชิญลูกค้านะคะมองหารถกระบะใช้งาน ไม่อยากเมื่อยเกียร์ออโต้วันนี้จัดเลยค่ะ รถยังไม่ได้ล้างเก็บงานทำความสะอาดนะคะ รถยนต์ปี 2019 ค่ะ Z Edition เป็นเบาะ ผ้านะคะ ยังไม่ได้ซักยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ เราดูแคปหลังกัน เบาะรุ่นนี้จะแยกเป็น2ชิ้นนะคะ เป็นแบบนี้ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดค่ะ น็อตประตูฝั่งขวา ขออภัยค่ะฝั่งซ้ายค่ะ ดูสายเบลกันหน่อยว่าตรงตามเล่มไหมรถปี 2019 นะคะตัวเบลเขาก็ปี 2019 ค่ะตรงตามกับเล่มนะคะ ลูกค้ามองหารถใช้งานสภาพโอเคเลยนะคะนี่เดี๋ยว ลอกสติกเกอร์ล้างทำความสะอาดสปาก็พร้อมส่งมอบเลยค่ะ มีริ้วรอยทั่วไป รถมีใบเคลมนะคะแต่ว่าให้ลูกค้าได้ดูงานสดงานจริงกันไปเลย Z Edition ค่ะ ปี 2019 ด้านในนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 174,206 กิโลเมตรค่ะ กุญแจแคลิบอยของเขาครบนะคะ สำเนาเล่ม รถจดตรงตามเล่มนะคะสายเบลต์ปี 2019 และรถปี 2019 ค่ะรถกระบะบรรทุกมีหลังคาฝาปิดด้านข้างท้ายนะคะ รถยนต์รถมือเดียวค่ะ น็อตฝั่งด้านขวาค่ะ รถจอดอยู่ที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สาขา เทพารักษ์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะมาชมรถกันก่อนได้ค่ะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมรถกันก่อนนะคะไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะทุกคันเลขไมล์แท้ค่ะ รถยนต์ปี 2019 ปีนี้ 2025 รถยนต์ครบสัญญา 6 ปี เรามาดูยางกันหน่อยค่ะ ยางเป็นของ Bridgestone ค่ะ สัปดาห์ที่ 9 ปี 2023 ค่ะ เรามาดูเครื่องกันนะคะ กล้องสั่นนิดนึงนะคะ กลับมาแล้วค่ะ ดูฝาค่ะ ฝาเดิมค่ะ น็อตฝั่งซ้ายนะคะ คานหน้าค่ะ คานเดิมค่ะ น็อตฝั่งขวาค่ะ อ่ะมาค่ะกับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ 170,000 วันนี้จัดไปราคา 329,000 บาทค่ะ 329,000 บาทค่ะมีริ้วรอยนะคะรถมีใบเคลมเก็บงานให้ค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะรถจอดอยู่ที่รถดีเด็ดออโต้สาขาเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเซเอ็มมาทำงานทุกวันนะคะเสาร์อาทิตย์ลูกค้าสะดวกมาดูรถได้เลยค่ะรบกวนลูกค้ากริ้งกางกันสัก1ชั่วโมงนะคะอยากมาดูรถ เรียนเชิญเลยค่ะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะเรามีที่ตั้งชัดเจนค่ะหากลูกค้ามาไม่ถูกค่ะมี QR code ลิงก์ด้านล่างนะคะจะมีจุด3จุดกดเพิ่มเติมค่ะมีลิงก์ให้นะคะกดเข้าไปจะเป็นรูปหน้าโปรไฟล์เซลเอ็มนะคะลิงก์นั้นไม่ใช่ลิงก์มิจฉาชีพนะคะมิตรภาพนะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะกดไปลิงก์นี่หลอกลวงหรือเปล่าไม่นะคะเป็นลิงก์ QR code ของเซลเอ็มง่ายๆเลยแค่กดคลิกเข้าไปค่ะก็จะเจอรูปโปรไฟล์เซลเอ็มนะคะลูกค้าอยากดูรูปรถเพิ่มเติมได้เลยค่ะ กริ้งกางกันได้ตลอดนะคะหากเซลเอ็มไม่ได้รับสายเซลเอ็มโทรกลับนะคะ เรียนเชิญลูกค้าอยากได้รถกระบะเกียร์ออโต้ มี ตัวแคลรี่บอยแล้วนะคะ เรียนเชิญค่ะ วันนี้ราคาพิเศษ 329,000 บาทค่ะ มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมกริ้งกลางกันได้เลยค่ะ วันนี้เซลเอ็มไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ